ก็ลุกขึ้นแล้วก็ย่างเชิดๆเข้าไปย่างเชิด
เรวตาปวดฉี่ลาวดีปวดท้องเหี่ยว
ๆนั่น อีก
เดี๋ยว
ปวดอีก
ปวดอีกเราวันนี้กินตะวันหงหลายกว่า
เฮาสิได้นอนบ่นี่
ไม่ใช่ว่าก่อนไหนวันนี้
เขาต้องเขียนก่อนลำอีเจเดี๋ยวให้แม่ตรงเขียนก่อนลำให้เนาะมื้ออื่นเนาะ
อันนี้ตัวไฟกราฟิกอยู่อันหรือว่านายจอเซ็ตแบบไหน
ให้ผู้ใดเป็นผู้รับงานยายตุงเนาะแม่ตุง
บ่มีตรง
บ่รับหลายโพดนำฉันหนหวยบ่ได้ดอกกัน
ฉันอยากได้เดือนละ3เที่ยนี่พอดี
อืม วันที่1วันที่10
โอ้16พร้อม
เอาก็ซั่น
เลขออก
เอาถูกวันที่เก้าซะถูกที่มีเลขเก้า
เรียกออกว่าเป็นตะล้ำดอก
อันเอาทุกวันศีลเป็นอย่างมันจะคืนดี
1 1 19 29ก็ซั่นก็เอาแต่มื้อเพลงเนาะรับแต่
เอ้า มื้อนี้
ทุก8 คำ
มื้อเพลง
เอ้าเดี๋ยว
15 คำ
มื้อวานนี่วันศีลมื้อนี้วันหยังเกาะหางศีล
ถือหางสิ
หามศีลบ่ละหามศีลบ่ละรับแต่ต้นศีล
บ่นี่ถือ
ขย
แห้งๆ
หางสิ
ขย้อนหางศีลขย้อนหมู่เจ้าขึ้นคักขึ้นแหน่
แต่ว่ากับอันทำนองลำเพลินกับตะลำได้ไม่ยังดี
เอาขึ้นกันนะ
แต่อีฉันก็รำได้อยู่ที่ลำเพิ่นแต่ดิฉันรำบ่ได้
พ่อจะเปิดพระบาทกันแต่ทั้งกันมาหมอ
แล้วพอได้เปิดผ้าม่านกั้นแจ้งสว่างสีคำคำละสั่งผู้ชายเนาะคอยดามอยากแล่นต่ำให้มันล่มอยากแล่นโค้มให้มัน แล้ว
อันนี้ดิ อัน ไม่ว่าแกมาผู้เดียวว่าบ่มีหมอ อีกจัก2-3 ปีเฮ็ดว่าเป็นจังไดเฮ็ดว่าเป็นจังได จังบับจังบับจังบับมีอยู่ที
จังหวะ
แล้วจังว่าเปิดผ้าม่านกั้งแจ้งสว่างสีขาวขาว
แต่ว่าลำเพลินเป็นตะละลำ
ละคันผู้ใดคุยยาวให้ไม้มาโอ้ยเด้ออายให้ไม้มา โอ้ยเด้อ
โอ้ยหมอลำก่อนเต้ยเดี๋ยวบัดนี้
อาย
พบเราหัวลำโพงก็ได้เนาะ
อืม
เออ ขึ้นกัน
แน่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  โดยจะเสียวฟังทางไฟ
บอกฉันอยากฉันลอง ดีกว่ากาฟิว
น้อยให้มันน้อยมาเด้อมาซูมกันเด้อ
เอออย่าเท่าเสียมันหน่อยหน่วยแรกคนบ่ได้ดีหน่วยสอง
ลูก อันแดนเซอร์สมัครเข้ามาจากคนแล้วก็
ฮะ
3 คนที่
นั่นเสียมาสามเอาซ้ำนั่นแล้วจะเอาลายจอกวนหัวมันบ่พื้นหัวหน้า
ต้องมา2 เดือนไม่ได้3 คนไม่ยินดีไปทำมาจากไหนสมัครได้จังเลยครับ
จะรับมาหลาย
นักดนตรีก็มีแล้วเนาะนักดนตรี
นักดนตรีก็มีแล้วนักดนตรีบ่เป็นหยังดอกนักดนตรีเขาบ่ค่อยเว้าพื้นหัวหน้าแต่ว่าแดนเซอร์กับหมอลำนี่อย่ารับมาหลายมันเว้า
อัตชัย
แต่ว่า
พื้นหัวหน้า
แดนเซอร์ได้เงินเดือน2-3 คนได้เลยนี่
ฮะ
เบี้ยคนพิการอันนึงแล้วกันเงินเดือนมันจะได้ยัง
สาม
เออ
ชาลาดิ
โอ้ใช่
อืม
โอ้แต่มีประสบการณ์บอกก็เลยเอาเท่าค่ะ60ขึ้นยังดี
แดนเซอร์สามคนนี่หูหนวกทั้งสามคนอีหนึ่งหูหนวกอีหนึ่งเป็นใบอีหนึ่งขาขี้
วาอยู่มัน เออไปกินข้าวจะเถิดจังหวัดอาบน้ำสิ
เอาจั่งซี้ ข้อยสิไปเสนอหมอลำใจเกินร้อยให้
บ่ได้เปอร์เซ็นต์หน่วยสองเปอร์เซ็นต์หน่วยสองนี่
EP พิเศษนี่ เอาอันดับแรกก็ต้องเปิด
บ่ ทุกข่อยหน่วยสองแล้วทุกข่อยบ่เกี่ยวกับหน่วยแรกหมู่เจ้าแล้ว
ก่อนแล้วเนาะ เปิด EP พิเศษนี่
หน่วยสามอันเอราวัณก็บ่ได้รับแน่นอน
โอ้ข้อยรู้แล้วอัน AB Story เดือนพฤษภานี่ล่ะเนี่ย
จะปากหลายคนสิฮู้โอ๊ย
ถ้าได้ว่าอยู่
ซ้อมไว้นี่
เพราะว่า EP 3นะที่ได้อันมนต์รักทำเอราวัณไม่เคยเห็น
มนต์รักโชเฟอร์
เอา
บ่ได้เด้บ่ได้
โอเคครับพี่น้องมื้อนี้หางศีลค่ะ
เรียกเขียนพระเอกมาแล้ว
หางศีลหางศีล
เอา เรียกว่าอะไร
ยังมีผู้เบิ่งเจ้าไลฟ์สดติวิญญาณ
หางศีลค่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หางศีลค่ะ